สวัสดีค่ะสวัสดีวันพุธค่ะ วันพุธที่15นะคะ คัน อันนี้วันพุธที่15 <laughs> วันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันโชคดีของคนหลายคน พอดีสุดโดนไอ้ตัวบ้งมันดาดแล้วก็เป็นตุ่มแดงเลย2 จุด เอา สุเอา แอลกอฮอล์เนี่ย ฉีดฆ่าเชื้อมันก่อน ไปยกย้ายเปกับย้ายโต๊ะหินนะคะ ไปเป็นจับกังเมื่อกี้ ตอนเช้าเจียวไข่เป็นแม่ครัว ตอนพอ10 โมงไปย้ายเปนะคะ ไปย้ายเปแล้วก็ย้ายเปยวนแล้วก็ย้ายโต๊ะหินกับพี่สาว2 คนแล้วก็ นะแล้วก็มาทำการตลาดโอ้หลายเรื่องนะ <laughs> เดี๋ยวคุณสุจะให้ชมนะคะคุณสุจะให้ชมว่าคุณสุย้ายจากตรงไหน ตรงไหนจากตรงไหนนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะ คุณสุย้ายแต่ก่อนเป็นโต๊ะหินใช่ไหมคะ แต่ก่อนเป็นโต๊ะหินตอนนี้คุณสุก็ย้ายจากตรงเนี้ยตรงเก่ามันเนี้ยตรงที่ต้นกนิกาเนี่ยคุณสุย้ายไปอยู่ตรงโน้น ไอ้เจ้าแมวมันได้ที่เลยอ่ะ มีความสุขเห็นไหมคะ อยู่ใต้ต้นกาสลองกับต้นดอกพิกุลอันนี้ต้นพุทธนะ อ่ะอยู่ตรงนี้เลย ย้ายออกไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าโต๊ะหินตั้งตรงนั้นแล้วก็ไม่มีใครไปนั่ง คือมันนั่งได้แต่หน้าหนาวไง แต่ถ้าโต๊ะหินย้ายมาตรงนี้เนี่ยคุณสุยกกับพี่สาว2 คน ยกมาคือมาตั้งตรงนี้แล้วมันมีพัดลมไงคะ คือพัดลมเครื่องใหญ่ แล้วก็มันอยู่ใกล้กับดอกบัวใช่ไหม ไอ้ดอกอันเนี้ยดอกนี้คุณสุก็บานเรื่อยๆนะชวนชมเนี่ย บานเรื่อยๆ แต่ไอ้ดอกบัวเนี่ยตัวบ้งมันมาขึ้นแล้วก็บาน2 ดอกเล็กๆเห็นไหมฮะ บาน2 ดอกเล็กแต่นั่นรู้สึกว่า ย้ายโต๊ะหินมาตรงเนี้ย แล้วมันใกล้คือมันใกล้ปลั๊กพัดลมอะพัดลมเครื่องใหญ่ก็สามารถที่เปิดแล้วก็เวลาเราทานหมูกระทะเราก็ตั้งได้ใช่ไหม คิดการ <laughs> ดอกกนิกาเต็มต้นเลยแล้วกำลังหอมพอดีแล้วตอนเย็นๆก็จะมานั่งแล้วก็ นะได้ชมดอกกนิกาเนาะ หอมหอมมากอะ ดูเขาร่วงเต็มหลังคาเห็นไหมคะ เขาร่วงเต็มเลยนะคะ กนิกา เขาก็ดกดีนะ ดกดีก็แล้วตัด คือตัดยังไง ก็เยอะนะคะ โดยแต่ยกได้ไงสองพี่น้องนะคะ60อัพแล้วพากันยกนะคะ พี่สาวว่าหาเรื่องปวดหลัง <laughs> หาเลี้ยงปวดหลังแต่ถ้าจ้างคนแบงค์ร้อยก็ปิวนะถ้ายกเองก็นะ ยกเองก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ กลับไปคุย ส่วนใบยะนางสุก็ยังสวยสวยขึ้นมาเหมือนเดิมตอนนี้มะละกอก็เด็ดไปเยอะแล้วนะ แต่ก็โออยู่นะก็ยังเยอะอยู่นะ <laughs> วันนี้คลิปแรกก็พาชมสวนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณสุเปลี่ยนแปลงทีคุณสุก็นะเปลี่ยนแปลงทีก็ให้ชมทีใช่ไหม ยกกันโอ้โห หนักมากนะคะ หนัก หนักแต่ก็โอเค หนักก็โอเค ลืมใส่รองเท้าขึ้นมาแต่หนักก็โอเคนะเนาะ คือมันเปลี่ยนแปลงก็ ทำให้เราสดชื่นขึ้นมานะลมมาแล้วเดี๋ยวคุณสุขอไปเอารองเท้า โอเค เปลี่ยนแปลงทีก็มีความสุขนะ <laughs> ทำเอง ย้ายพัดลมไป แต่วันนี้อากาศปิดนะคะ อากาศ อึมครึมอ่ะ คือเมื่อคืนฝนตกแรง บ้านเพื่อนๆตกบ้างปะ ฝนตกแรงมากนะคะ ตกแรงมาก คุณสุเพิ่ง แต่งตัวแล้วก็ไปยกของยกอะไรแล้วก็มาล้างตัวแล้วก็ ขายของ <laughs> มาไลฟ์ มาอ่านวีโอ มาทำการตลาดต่อวันนี้คุณสุเปลี่ยนชุดให้นางก็คือตัวนี้เป็นเขียวไผ่ เขียวขี้ม้านะคะตัวนี้คือน้ำไหลขิดใช่ไหมคะน้ำไหลขิดเขียวขี้ม้านะคะแต่คุณสุก็ว่านางก็ดูสวยนะคะคือนางก็ดูสวยแล้วคุณสุก็เลยใส่สีไมโลสีน้ำตาลอ่อนนี่แหละค่ะคุณสุคือก็เสื้อคุณสุนะ อก38คุณสุก็เลยเอามาใส่นะคะแล้วคุณสุก็แต่งตัวให้เข้ากับวันก็คือ เขียว สีเขียวใบก้านมะลิใช่ไหม <laughs> เขียวก้านมะลิ นะคะตัวที่ของคุณสุถักนะคะคุณสุก็จะใส่นานๆทีเพราะว่าคุณสุก็ไม่ค่อยว่าชื่นชอบสีเขียวหรือว่าสีฟ้าเท่าไหร่นะคุณสุก็จะชอบสี ครีมสีเบจสีอะไรอย่างเงี้ยสีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อเช้าคุณสุใส่ไปรับหลานก็เลยนะเอามาพึงก็เลยใส่หุ่นไว้ <laughs> นะคะส่วนตัวนางนี่ก็ นางก็ยังอยู่ต่อดอกนะคะเดี๋ยววันนี้จะแพ็คส่งนะคะเพราะว่าคุณสุเพิ่งสอยเมื่อวานแล้วก็ ซักเมื่อวานมันก็เลยยังชื้นๆอยู่ก็เลยไม่อยากแพ็คใส่ถุงวันนี้แห้งเรียบร้อยก็จะแพ็คใส่ถุงก็ น่าจะโอฝ่าเพราะว่าถ้าแพ็ควัน เมื่อวานมันยังชื้นๆอยู่อะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวนางก็จะไปหาเจ้าของนะคะ <laughs> เจ้าของคนไหนก็รู้นะ ใครเป็นเจ้าของรู้นะ ตอนนี้เราก็มาคุยกันวันนี้คุณสุก็จะไม่ขายผ้าถุงนะคะ คือไม่ขายอะไรแหละวันนี้จะพูดถึง งานถักแล้วกันเนาะงานถักแล้วกันนะคะ เรามาพูดถึงงานถักว่าคุณสุไปถึงไหนนะคะไปถึงไหนเนาะ ถ้าใครติดตามคุณสุก็จะรู้ว่าคุณสุไป ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการเคลื่อนไหวขนาดทำสวนหย่อมเปลี่ยนแปลงสวนหย่อมคุณสุยังต้องรายงานเพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนรู้กันว่าคุณสุทำมานี่นะทำนี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เหมือนเขาบอกว่าเหมือนกับอยู่ใกล้กันเขาบอกว่าถ้าคนที่ถูกกันถูกคอกันหรือว่าถูกกันเนี่ยเขาบอกว่าถึงอยู่ไกลก็เหมือนไกลใช่ไหมฮะเหมือนอยู่ไกลคือเขาบอกว่าภูเขากั้นก็เหมือนอยู่ใกล้กัน <laughs> แต่ถ้าคนไม่ชอบกันบ้านติดกันก็นะบ้านติดกันก็เหมือนกับมีภูผากั้นใช่ไหมประมาณนั้นเนาะ อันนี้เนาะ พวงชมพูคุณสุก็ลงตัวมาแล้วนะคะลงมาเยอะแล้วนะคะเนาะถ้าถามจริงวันนี้ก็นะใส่ฉายได้สบายนะคะก็ไปเรื่อยๆนะคะคนสวยก็ต้องไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> อยากสวยก็ถักไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรนะ สุ จะทำดอกไม้ให้มันเข้าล็อกมันก่อนนะคะ โอเค อันนี้ว่าถึงวันเขียวก็พูดเรื่องเขียวๆนะคะตัวนี้คือช่อดอกไม้นะคะ ช่อดอกไม้สีเขียวนะคะถักให้พี่ อะไรที่อยู่เยอรมันนะคะ <laughs> นะคะ ถักตัวนี้อก11 42ประมาณนี้นะคะนะก็เชื่อมรักแร้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวถักลงตัวนะคะ ตัวเขียวขี้ม้านะคะตัวนี้คือเขียวขี้ม้าลายช่อดอกไม้คุณสุยังไม่เคยถักนะคะเพิ่งถักตัวแรกก็ออกมาพอออกมาก็น่าจะสวยนะแล้วมันก็เข้ากับวันพุธพอดี <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มาพูดถึงงานเสื้อแขนกุดคุณสุนะคะ ของพี่อะไรคะพี่มาลีนะคะคุณสุก็ทำแขนพี่ก็บอกว่าเอาแขนถึงแค่ศอกใช่ไหมคะถึงแค่ศอกถ้าแขนถึงแค่ศอกเนี่ยคุณสุเลยต้องทำให้มันย้วยๆให้มันแบบ ให้มันบานๆหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อว่าให้มันดูแบบ ผิวๆเป็นย้วยๆไปเลยอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเขาเอาแค่ศอกใช่ไหมคะแค่ศอกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเจ้าของเอาแขนใหญ่เขาก็สวยๆ ดูหรูขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะอันนี้คุณสุก็ทำช่อดอกไม้นะคะหลายช่อดอกไม้เห็นพี่บอกว่า ชอบลายมันสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำหลายช่อดอกไม้ก็เสร็จไปแขนหนึ่งกำลังจะทำอีกแขนหนึ่งนะคะ แต่ส่วนชายเสื้อคุณสุก็จะทำเล็กๆนะคะก็คือชายเสื้อก็จะไม่ คือถ้าแขนข้างนี้จบก็แปลว่าจบแล้วนะคะก็จบวันนี้แหละค่ะ <laughs> จบวันนี้แน่นอนนะคะคุณสุทำเมื่อวานเนี่ยนะคะ สุทำเมื่อวานเป็นช่อดอกไม้นะคะเป็นช่อดอกไม้เป็นเสื้อ แขนบานบานสั้นเขาเรียกนะคะบานสั้นนะ ย้วยแต่สั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาใส่เข้าไปใส่ตัวเข้าไปจริงๆก็จะสวยนะคะแล้วก็จะดูสวยนะคะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเสื้อเขาเข้ารูปใช่ไหม พอเสื้อเขาเข้ารูปแล้วแขนเขาบานเนี่ยเขาจะดูเก๋ก็เหมือนคุณสุใส่เสื้อตัวนี้บานอ่ะคือเขาก็จะดูเก๋อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดูหรูมีราคาหน่อยนะคะอันนี้คือช่อดอกไม้นะคะ เดี๋ยวคุณสุให้เสร็จก่อนนะคะจะได้ให้ชมนะคะเดี๋ยวทำ พอดีเมื่อเช้าเดี๋ยวคุณสุตัดคลิป2ก่อนนะคะเดี๋ยวอัดลงไม่ได้นะคะ